สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับก็คลิปนี้ผมมาทำคลิปสั้นๆนะครับแนะนำแล้วก็รีวิวเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับแบบหายากนะครับมีทั้งแบบหายากและแบบหาง่ายนะครับก็อยากให้รับชมคลิปให้จบนะครับจะได้เข้าใจนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับ เอ่อเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับที่เราพบเจอกันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับคลิปนี้ไม่ได้พูดถึงเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสิบนะครับแต่ว่า พบเจอแบบ เอ่อเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ที่พบเจอน้อยเหมือนกันนะครับนี่นะครับแบบปกติทั่วไปที่เราพบเจออยู่จะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือแบบที่เป็นเหรียญหมุนเวียนแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับเหรียญหมุนเวียนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็น ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้านหัวแบบนี้แล้วก็ด้านก้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ที่เราพบเจอกันบ่อยๆนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีการพบเจอก็จะเป็นห้าสิบสตางค์ ปีกาญจนาภิเษกนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปีกาญจนาภิเษกเนี่ยนะอันนี้ดูเลยนะครับด้านหัวกับด้านก้อยเป็นแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ด้านหัวของปีกาญจนาภิเษกนะครับแล้วอันนี้ด้านก้อยของปีกาญจนาภิเษกนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเหรียญปกตินะครับ ด้านหัว เป็นแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ด้านก้อยเป็นแบบนี้นะครับอ่าอย่างงงนะครับอย่างงงนะครับ อธิบายอ่ามือใหม่ก็จะได้เข้าใจด้วยนะครับ อ่านี่นะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกห้าสิบสตางค์ที่เราพบเจอนะครับจะพบเจอสองรุ่นนะครับก็คือรุ่นแบบปกติทั่วไปแบบนี้นะครับ เป็นแบบหมุนเวียนนะครับอันนี้ก็ก็พบเจอในระบบหมุนเวียนเช่นเดียวกันนะครับเป็นรุ่นกาญจนาภิเษกด้านหัว แบบนี้ด้านก้อยแบบนี้แล้วก็ แบบหมุนเวียนนะครับด้านหัวแบบนี้ด้านก้อยแบบนี้นะครับแต่ว่ามีการพบเจอเหรียญแบบนี้นะครับนี่สมการใหม่นะครับ อ่านี่นะครับเหรียญแบบนี้นะครับ มีการพบเจอเหรียญที่เป็นด้านหัวแบบนี้แล้วก็ด้านก้อยแบบนี้นะครับถ้าผมพูดแบบนี้พูดลอยๆคงไม่มีใครเชื่อนะครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปเหรียญจริงกันเลยดีกว่านะครับ มูลนะครับว่าบางเหรียญมันมีอยู่จริงนะครับบางเหรียญที่ หายากหายากมากๆนะครับนี่นะครับดังเช่นที่ผมบอกนะครับด้านหัวเป็นของเหรียญหมุนเวียนแบบปกติทั่วไปนะครับอันนี้เป็นเป็นด้านหัวนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับด้านก้อยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่น ปีกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเหรียญจริงๆนะครับที่มีนักสะสมรุ่นใหญ่เอามาลงโชว์เอามาลงรีวิวให้ดูให้เป็นข้อมูลให้ให้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับก็ใครมีเหรียญห้าสิบสตางค์กาญจนาภิเษกหรือว่าห้าสิบสตางค์นะครับมีเยอะๆลองหยิบมาเช็คดูนะครับถ้าเกิดว่าใครฟลุกใครโชคดีมีแบบนี้นะครับผมรับซื้อด้วยเช่นเดียวกันนะครับราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็นราคารับซื้อคร่าวๆนะครับก็ใครมีเหรียญจริงแบบนี้นะครับแต่ย้ำนะครับว่าจะต้องเป็นแบบในคลิปนี้เท่านั้นนะครับด้านหัวจะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ของชนิดหมุนเวียนนะครับส่วนด้านก้อยก็จะเป็นเหรียญ รุ่นกาญจนาภิเษกตามตัวอย่างตามในคลิปนี้เลยนะครับก็ขอขออนุญาตรับซื้อแบบในคลิปก่อนนะครับเพราะว่านักสะสมต้องการแบบที่หายากนะครับผมก็เช่นเดียวกันนะครับใครมีแบบนี้สามารถส่งเป็นคลิปวิดีโอนะครับส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าส่งมาทาง ไลน์ก็ได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ตลอดจนจบคลิปนะครับ อ่าโอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับกับ Saranrom Coin Fc นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ